อย่างคนนี้นะครับ มีเลข 24 ในเบอร์โทรศัพท์ อยากแก้ปัญหายังไงคะ คุณอยากแก้ปัญหา ใครมีปัญหาทักหลังบ้านครับ หลังบ้านก็กดเอาตรงนี้นะ ที่รูป ใครชอบก็ฝากกดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ กด repost ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณมีปัญหาอย่างมีเลขอะไรตามที่ผมบอกไว้ในคลิปก่อนหน้า คุณไปลองไล่ย้อนดู คือมันไม่ได้หมายความว่าเลข 24 มันจะมีปัญหาอย่างเดียวนึกออกปะบางทีชื่อคุณก็อาจจะมีปัญหา หรือบางทีตัวเลขอื่นๆน่ะ ซึ่งคุณอาจจะไม่โดนเลข 24 ก็ได้ แต่ผมอ่ะก็จะเห็นว่าปัญหาจริงๆคุณคืออะไร มีปัญหาคุณไม่ต้องบอกเลย คุณทักหลังบ้านเท่านั้น มีแค่นี้เลยครับ อยากแก้ทักหลังบ้าน คุณเคยเห็นว่าไอ้คนที่มันแก้ปัญหาให้คุณได้จริงๆอ่ะ เขาเคยแก้ให้ฟรีไหม นึกออกไหม ของผมเวลาแก้เข้าคอร์ส แต่ปัญหาผมเช็คให้ฟรีทุกคน ปัญหาผมเช็คให้ฟรีทุกคน คุณทักหลังบ้าน กดติดตามไว้ แล้วก็เข้าคอร์สครับ สนใจเข้าคอร์สเข้า แต่ก่อนเข้าคอร์สทุกคนจะต้องเช็คกับผมก่อนว่า คุณมีปัญหาอะไร ผมเห็นปัญหาคุณจริงไหม ถ้าผมเห็นปัญหาคุณจริง เหมือนกับว่าคุณมาหาหมอ คุณมีปัญหาคุณมาหาหมอ คุณไม่ต้องบอกเลย ปกติหมอบางหมอจะบอกว่า เอ้ย คุณป่วยเป็นโรคอะไรนู่นนั่นนี่ แต่ว่าของผมอ่ะ คุณทักหลังบ้าน แล้วเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้ว่า เอ้ย ส่งอะไรมาให้ผมอีก แล้วผมจะเช็คให้ว่าคุณมีปัญหาอะไรจริงๆแล้ว แล้วเสร็จแล้วคุณจะแก้ คุณตัดสินใจเองว่า ผมเห็นปัญหาของคุณทั้งหมดป่ะ ถ้าผมเห็นปัญหาของคุณทั้งหมดไม่เหมือนคนอื่น ก็แปลว่าผมต้องแก้ได้ถูกป่ะ ก็เห็นปัญหาก็แก้ดีครับ คนที่ไม่เห็นปัญหาสักแต่ว่าพูดว่าเฮ้ยตัวเลขมันเป็นอย่างนี้ดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ แล้วมันแก้ปัญหาให้ไม่ได้ จะไปเชื่อทำไมครับ เอาคนที่เห็นปัญหาจริงๆก่อน เอาแบบปัญหานะไม่ใช่อารมณ์ ส่วนใหญ่ที่มีคือการมีอารมณ์ว่าเบอร์นี้มีอารมณ์เป็นแบบนี้เบอร์นี้เจ้าชู้ เบอร์นี้นู่นนั่นนี่คือไม่ใช่อะไร มันไม่ใช่ปัญหาป่ะ ปัญหาจริงๆคือคุณมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องงาน มีศัตรูหรือเปล่า มันไม่ใช่การที่ว่าคุณมีอารมณ์แบบนี้ นึกออกไหม ไปลองคิดดู ถ้าสนใจทักหลังบ้านเท่านั้นครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ไลฟ์นะ งดไลฟ์ประมาณ 80 กว่าวันอะ เพราะว่า TikTok มันมีอะไรหลังบ้านกับผมอยู่ก็ไม่รู้อะ ก็เลยงดไลฟ์ก่อนครับ ทำคอนเทนต์อย่างเดียวช่วงนี้ มีปัญหาทักหลังบ้านอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ถ้าใครโชคดีก็ไปเจอผมยู2ที่เวลาผมไลฟ์อะไรนี้ เวลาว่างนะครับ ก็ทักเอา ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด repost ให้ด้วย แล้วก็ใครอยู่แอปอื่นก็ฝากกด sub ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ